อ่าครับมารับชมกันต่อนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ยังอยู่ในหัวข้อของ Surface อยู่ ต่อไปนะครับในคำสั่งของ Surface ก็คือ Contour นะครับ ทีนี้ผมมีตัวอย่างงานที่เป็น Contour ที่เป็นเส้นจากไฟล์ แคด นะครับ ธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นของน้ำเทินหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับ แต่ค่า coordinate ที่เอามาลงนะครับมันไม่ตรงนะครับ เพราะว่าผมจับมา paste ลง ที่หน้า ตัว โมเดลแบบ ง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะมาลองใช้คำสั่งดูนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน อันนี้ต้องทำเป็นอีกไฟล์หนึ่งทำให้ดูนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เอาตัวอย่างให้ เพราะว่ามันเป็นงาน อันตรายนิดนึงนะครับ บางข้อมูลให้ไม่ได้นะครับ แต่ทำให้ดูได้ ในกรณีที่เราได้ ตัว เนื้องานที่เป็นในลักษณะแบบนี้มานะครับ ไม่มี point ไม่มีอะไรเลย มีแต่ ในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อน แล้วจะทำยังไงกับมันนะครับ คือบางท่านรับงานมาก็เป็นแบบนี้เนาะ อยากสร้าง Surface นะครับ แต่ถ้าบางท่านก็ไปใช้ในลักษณะที่ว่าเป็นอ่า SketchUp ใช้คำสั่งอ่า ของ Sandbox นะครับ create contour ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าใน Civil สาม ดี นะครับ มันจะเป็นคำสั่ง contour ตัวนี้ โดยการ add เข้ามานะครับ เป็น ผมจะใช้เป็น ซี หนึ่ง นะครับ ผมจะเลือกมันนี้ space bar หนึ่งครั้ง มันก็จะทำการสร้าง เส้นขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะสร้างขึ้นมาแบบนี้ นะ ทีนี้นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึง นะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาที่ Surface Property ก่อนนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เช็คก่อนว่า ตัวเส้นชิ้นงานที่เราเข้ามาเนี่ย มันมี layer ของมันไหมนะครับ โอเค อันนี้ผมเอาเข้ามามันมี ถ้าไม่มีก็ต้องสร้างใหม่นะครับ ถามว่าทำไม เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเวลาไปใช้งานต่อนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นเทคนิคด้วยนะครับ <coughs> ในกรณีที่ Paste Surface ลงมาแล้ว มันโอเคนะครับ อ่า มันก็จะทำงานได้เนาะนะครับ แล้วก็ทำให้เราทำงานต่อได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่นี้จะทำให้ดูก่อน นะครับ อ่า ผมก็จะเลือกไปก่อน กด add contour ปั๊บ ซี หนึ่ง มานะครับ Flip Gap Data ปึ๊บสร้างเสร็จปั๊บเรียบร้อยนะครับคลิกขวา Object View ปึ๊บอ่าเนื้องานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่ง Contour นะครับ ใช้งานง่ายไม่ได้ซับซ้อนนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะไม่มี point เท่านั้นเองนะครับอ่าไม่มี point แล้วก็จะทำงานยากนิดนึงนะครับ จากที่เห็นนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีวิธีอยู่แต่เดี๋ยวผมจะบอกไปที่เทคนิคอีกทีหนึ่งว่า ในเมื่อมันไม่มี point ให้เรานะครับแล้วเราจะสร้าง point ยังไงอันนั้นเดี๋ยวติดไว้ก่อนมันมีวิธีนะครับแล้วมันง่ายด้วยนะครับอ่าอันนี้เราก็จะได้ surface ออกมานะครับ ก็เรียบร้อยเอาไปทำงานต่อได้เราก็สามารถปรับ contour ปรับพวกนี้ได้นะครับอย่างเช่นถ้าจะปรับ contour ใช่ไหมครับก็ surface property อีกครั้งหนึ่งมาที่ information แล้วก็เลือกเอานะครับมาปรับในส่วนนี้นะครับว่าเราจะเอา length มันที่เท่าไหร่นะครับตัว interval นะครับเนี่ยก็แค่นี้เองนะครับอ่า <coughs> โอเคตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งย่อยของ Surface นะครับนั่นก็คือ Contour นะครับใช้ในกรณีที่คุณได้เนื้องานมาจากเส้นนะครับแต่ผมต้องบอกว่าต้องเป็นค่าโคที่ชัดเจนด้วยนะครับไม่ใช่ตั้งใส่แกน x แกน y อยู่ใกล้แบบนี้ถือว่าใช้งานไม่ได้นะครับอันตรายนะครับมันจะทำให้ตัวงานของเรานั้นนะครับคลาดเคลื่อนนะครับทำให้ส่งผลกับชุดค่า coordinate ชิ้นงานทั้งหมดภายในโครงการนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่ง contour นะครับและเดี๋ยวตัวคำสั่งต่อไปนะครับจะเป็น drawing object นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันต่อ